Good afternoon. I'm Kendo, currently going to North Seattle Community College in Washington, Seattle, United States. ครับ สวัสดีครับ ชื่อเล่นเคนโดฮะปัจจุบันเรียนอยู่ที่วิทยาลัย North Seattle Community College อยู่ที่สหรัฐอเมริกา รัฐวอชิงตันเมืองซีแอตเทิลครับ วันนี้มาสอบ mock test ของ IELTS mock test ก็คือเป็นการซ้อมข้อสอบ IELTS ครับ เป็นการฝึกฝนการทำข้อสอบ การรู้ว่าข้อสอบ layout มันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ต้องทำอะไรในข้อสอบบ้างครับ เราจะได้รู้ว่าเมื่อเราสอบจริง เราต้องแบบว่าระวังตัวเองตรงไหนบ้าง ต้องอ่านตรงไหนให้มันมีความกระจ่างมากขึ้น แล้วก็เขาก็บอกว่าเรามีข้อบกพร่องตรงไหนบ้างเราสามารถปรับปรุงตรงไหนได้บ้าง เป้าหมายปีนี้ก็อยากจะได้มากกว่า 7.5 ฮะซึ่งก็เป็นคะแนนที่ได้ในครั้งที่แล้วสถาบันลีดนะฮะได้ช่วยในการจัดการทำข้อสอบทั้ง mock test และก็สอบจริงทุกๆอย่างนะฮะรวมถึงการสมัครสอบแล้วก็เตรียมพวกเอกสารแล้วก็ช่วยแบบว่าติวแนะนำทางในการทำข้อสอบให้กับเรา เป็นที่ที่ดีมากถ้าคุณอยากสอบ IELTS ถ้าคนไหนมีความสนใจที่อยากจะยื่นคะแนน IELTS ไปที่มหาลัยหรือสถาบันต่างประเทศอะไร ผมแนะนำให้มาที่สถาบันลีดพี่ๆ และก็อาจารย์ของที่นี่ดูแลผมเป็นอย่างดีมากเลยเขาแนะนำแนวทางในการสอบ แล้วก็การทำข้อสอบที่มีประสิทธิภาพ และก็ทำให้ผมมีความมั่นใจกับการสอบ IELTS ครั้งนี้ For those of you who are interested in studying abroad or getting an excellent score in your IELTS exam, then come to this place, the Lead Language Center.